จะเอ๊ะพี่น้อง ปูนี่อีปีก่อน โอ๊ยก่อนปูนี่อีปีเดี๋ยวก่อนนั่งย่างรอบโต๊ะก่อนเป็นนางงามก่อน มองหน้าต่างข้างบ้าน เมื่อวานเห็นยายชมพู่ เปิบเอียงโชนอจำไม่ได้มือนี้ ยายชมพู่จะมาเปิบจุ่มตีนหมูโชว์โอ้โอ้โอ้โอเปิบจุ่มตีนหมูโชว์โอ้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  โอ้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  ปูนิบอีปีอีปีอีปีสับลายปูนิบอีปีอีปีอีปีสับลายบ่เลยใช่ไหมแต่ได้ฝนตกได้มันนี่หนาว มันนี่ฝนตกออสเตรเลียเมลเบิร์นนี่วันที่18บ่ เมื่อวานวันที่17เลขออกเบ้าเลยสมัยแต่เลย กินกระเทียมอีกแล้วน้องชายใช่ปะแม่กินกระเทียมอีกแล้วเวลาหนูมาหอมแม่ตัวเหม็น พอกินกระเทียมมันแรงไงมันออกมาตามลูกขุมขนไงบ่เลยสมัยแต่เลยฝนตกหนาวมื้อนี้วันที่18เมื่อวานนี่โอ้ยถือเลขกันคักเนาะพี่น้องเนาะสุขุสุคนเลขออกงามคักนี่เห็นบ่ชีโซ่จังไหนดี นี่โซ่แบบนี้เอ่ะ อัน ตุน พะโล ตีนหมูจุ่มตีนหมูแม่จ้าเห็นบ่โอ้พี่น้องเอ้ยเบิ่ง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 สิเบิ่งคักว่า จุ่มตีนหมู จุ่มตีนหมูวันนี้กินกับข้าวจุ่มตีนหมูจุ่มตีนหมู เลยสมัยแตนโบ้เลยสมัยแตนตักเข่าเลยมาทีนี้มาตักเข่าใช่นี่ เอาจังไหนดีเอาแบบนี้เนาะ นี่ พวกเจ้าจะได้มองเห็นชัดๆหมุนไปหมุนมาตกซะเนาะเนาะ นี่มันจะเลิศตักเข่าเปิดพระอบพบ วันนี้กินข้าวหุงฉันเป็นคนไทยนะเธอวันนี้ <laughs> วันนี้ฉันเป็นคนไทยเธอฉันกินข้าวหุง กินข้าวสวยฉันจะได้สวยๆเนี่ยเธอ อากาศหนาวพี่น้อง แล้วก็ร้อนแล้วก็หนาวนี่หั่นล่ะมันเลิศถึงแต่เล็กฝนมันตกไหมคุณน่ะ โอ้ยเข่าตกตัวนี้โอ้ยไม่ได้ตายตัวนี้เข่า <laughs> เลิศถึงแต่เล็กคุณน่ะกินกับข้าวนะเธอ ข้าวสวยสวยคือยาชมพูเลยคุณน่ะโอ้สองช้อนพอเนาะเลิศถึงแต่เลยพี่น้อง สองช้อนพอนะเธอ มันเลิศมันเลิศมันเลิศปิดฝาหัวละครั้งอย่างการันตีแล้วล่ะบ่ มันถ้าได้กินเลยไล่แล้วละครั้ง <laughs> ว่าเป็นใจเลย <laughs> คุณนักเขาอ่ะ สิให้เบิ้ง จะให้ดูข้าว เบากินคนเดียวนะเธอลูกผัวไม่เกี่ยวน้องใจไปทำงานนะคุณสามีก็เพเกมนะคุณสามีไม่กินตีน <laughs> คุณสามีไม่ชอบคุณสามีไม่ชอบ <laughs> ว่าพี่รู้สึกคุณสามีไม่ชอบกินแบบว่าไงมากุ้งตีนหมูเนี่ยไม่ชอบ โอ้พี่น้องเปียค่ะคุณมันจับย่อมาได้เลยเปียค่ะเดี๋ยวขอเชียดก่อน เบาเลยสมัยแต่เลยเชียดโชคดีแต่พี่น้องสุขุสู้คนวันนี้ฉันดื่มนมนะเธอดื่มนมเยอะๆจะได้สวยวันสวยคืนในเธอนะ ผู้ใดอยากหน้าสวยหน้าใส ผิวขาวโจ๊กพก แอดไลน์มาซื้อครีมยายชมพู่ ชมพู่ขายครีมให้ครีมแก้หน้าสิวแก้สิวแก้ฝ้าหน้าสวยหน้าใสหน้าขาวโจ๊กโคก เรื่องนี้ก่อนช่วยสิได้กินไปหน่อยเอ้ยอันนี้ก็สิว่างไว้นี่เนาะ อย่าตกแตกเลยอีแม่ ตกนี่แตกเลยนี่มันสิมาตกแตกซะบ่ อย่าตกแตกเด้อลูกหลานบ่ นี่บ่ขอขยับเข้าใกล้ๆก่อนบ่ขยับเข้าใกล้ๆแล้วอู้สวยสิได้กินโอ้เดี๋ยวสิมันแตกเลย ถึกแรกกันคักหนูว่านี่โอ้แผงแตกทุกแผง ลอตเตอรี่ก็ถือกันคักถือกันเนี่ยโอ้พี่น้องมันละเลิศพี่น้องมาผู้ใดอยากถือเลขถือหวยมาซื้อน้ำยาชมพู่เดี๋ยวขออันนี้ก่อนขอตักข้าวใส่ปากก่อน เนาะ แล้วมันก็แซ่บอีก เอา10 นิ้วแล้วเนาะอย่าด่าข่อยเด้อ อันข่อยกินข้าวกินก่อน <laughs> จังด่าข่อย <laughs> โอ้ยเดี๋ยวข่อยจะกินข้าวบ่แซ่บ <laughs> เมื่อด่าแต่ข่อยกินข้าวบ่แซ่บเลยโอ้มันเปียหลายมันเอาบ่ขึ้นมามันห้อนความมันออกมาแต่กระดูกมันโอ้มันหูว่ายันผู้มักกระดูก นะ อู้พี่น้องเอ้ย โอ้ กินไม่ได้ตัวนี้ <laughs> ลวกปาก ลวกปากฉันเธอ มาบ่ได้ถึงเลขอ่ะ มาเรียกอย่างฉันพูดเลยเอามือเลยเนาะ เอาซ้อนออกเอามือเลย อะไรเลยฉันไม่ใช่ ว่าไปทางไหน จับ กินคือแล้วจะพุงแซ่บ อร่อยมากเลยเธอ จามใส่กระดูก มันเลิศ ไปหน่อย แซ่บแซ่บ แซ่บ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  ขาต่อยหมู ขาต่อยเรากับตีนอุ้มมันอุ้มตีนมัน กินคนเดียวว่ามันแซ่บฟิน ไม่ละ ต้องฝนต้องร่มนั่น พี่หน่อยแซ่บ มีแฟนคลับคนหนึ่ง มันติดลอตเตอรี่57 5 ใบ แฟนคลับถือไรเลยดิ โดนหักใบละ30 บาท จมไปสั่น จมไปแล้วบ่หาย โอ้ยไปจมที่ธนาคารเด้อนี่มาจมแยกชมพู่เด้อ หัก30 บาท เมื่อก่อนน่ะเดี๋ยวกัน แซ่บปะ แซ่บ ว่าง ทำไมหัก30 บาท ที่อื่นเขาหัก20 บาทที่ไหนเขาหัก20 บาท ขอถามนะสมัยก่อน5-6 ปีที่แล้วยังพูดไปเที่ยวเมืองไทย ยังพูดก็ถือเลย ไปขืนเงินอยู่ร้านทองเพิ่นหัก25 บาท บ่เคยเห็น20สักเที่ย มาสมัยนี้ขายลอตเตอรี่ เวลาไปขึ้นเงินไปขึ้นอยู่ธนาคารไม่ได้ไปขึ้นอยู่ร้านทองเด้ ธนาคารมันหักเปอร์เซ็นต์30 บาท เขาก็ไปโต้แย้งธนาคารเพิ่นบ่ได้เนาะเพราะว่ามันเป็นอัน เขากำหนดมาเท่านั้นทั้งธนาคารเขากำหนดมาเขาสิไปโต้แย้งเขาบ่ได้ไปเถียงเขาบ่ได้เนาะ เขาหักให้เขาแต่เขาเอาเท่านั้นล่ะมันถือกันดีเราได้เนาะเห็นบ่ เขาหัก30 บาท5 ใบกะเท่าไหร่100 กว่าบาทไปจะแต่ไปจมต่อมันได้หลายกว่า100 กว่าบาทนี่เขาถือเลข เขาถือเลขมันเป็นบุญ มันเป็นบุญเป็นโชควาสนาเขาแล้ว อีหลี จมมาสั่น ย่านจะเขาโกงโอ้ยายส้มบ่โกงนะจ๊ะ ไปขึ้นลอตเตอรี่ให้ลูกค้านะ ตรวจให้ฟรี ตรวจให้ฟรีไปขึ้นลอตเตอรี่ให้ฟรี ต้องขี่มอไซค์เสียค่าน้ำมันไปขึ้นลอตเตอรี่ให้แฟนคลับเด้ แล้วก็โอนให้แฟนคลับบ่เอาน้ำจากบาทพี่น้องเอ้ยเอาแต่ค่าขายเลข เอาแต่ค่าขายลอตเตอรี่ได้กำไรนิดน้อยค่าลอตเตอรี่อ่ะก็เห็นใจคนขายนี่เนาะ